สวัสดีครับพี่ๆในช่อง YouTube ที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งครั้งนะครับน่าจะเป็นครั้งที่2แล้วที่ ตั้งใจจัดกิจกรรมประมูลนะครับเครื่องตัดหญ้าให้1ตัวนะฮะ จริงๆตัวนี้เราตั้งขายเป็นเรื่องเป็นราวก็ได้ ผมทำเสร็จแล้วแหละ ทำเสร็จได้ประมาณสัก3วันแล้วนะครับแต่ว่า เรายังไม่ได้ถ่าย ภาพนิ่งหรือวิดีโอให้ ใครได้เห็นเลยนะครับ ก็วันนี้จึง อยากร่วมสนุกกับพี่ๆในช่อง YouTube นะครับ เอาเครื่องตัดหญ้า1ตัวมาร่วมประมูลนะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำให้รู้จักรุ่นนี้ก่อน รุ่นนี้มีชื่อว่าธนากะนะครับ CB21 HT นะครับ ตัวนี้ทำเสร็จหมดแล้วนะครับ หัวยันหางนะครับแฮนด์เป็นแฮนด์เยื้องนะครับ คันเร่งเราจะใส่เดิมๆจากญี่ปุ่นไว้ให้เลยนะครับเผื่อใครที่ชอบแบบนี้นะ หางสวยนะครับ หัวเกียร์แน่นๆนะครับ นี่น้ำหนักอยู่ประมาณ4โลกว่าๆนะครับ4โลกว่าๆนะฮะเติมใบมีดก็น่าประมาณ4โลปลายๆเติมใบมีดแล้วนะ ตัวเนี้ย ผมก็โม้ไว้เยอะจริงๆรุ่นเนี้ยสำหรับยี่ห้อนี้นะเอารุ่นแบบยี่ห้อนี้ก่อน ผมโม้ไว้เยอะนะว่ามันสตาร์ทติดง่ายและมันก็ง่ายจริงๆนะ ผมทำเสร็จไปเมื่อ3วันก่อนเทน้ำมันออกหมดเลย วันนี้เอาน้ำมันใส่ก็2ทีติดเลยนะครับ และได้โช้คออโต้ด้วย นี่โช้คออโต้ นะครับ โช้คออโต้ก็ทำงานแบบนี้ดันขึ้นนะครับดันขึ้นเวลาเราเร่งคันเร่งปุ๊บมันควรจะดีดกลับนะครับนี่มันดีดกลับ นะฮะ เดี๋ยวฉีดโซแนกเข้าไปให้หน่อยนะครับ เครื่องแน่นเครื่องแน่นนะ ฟังเสียงด้วยนะ สวิตช์ปิดเปิดไม่มี มีแต่สวิตช์กดดับนะครับ ตัวนี้เป็นก้านเล็กนะครับ24 มิลนะครับก็หลายท่านก็ถามว่าเอาไปต่ออุปกรณ์เสริมได้ไหมไม่ได้นะครับ ก้านของญี่ปุ่นก็จะมีของใครของมันไปเลยนะครับไม่สามารถเอาไปใส่หัวพรวนดินไปใส่หัวสูบน้ำอะไรอย่างนั้นไม่ได้นะครับ ตัดหญ้าอย่างเดียวเลยตัวนี้นะ ตัวนี้รับประกันสินค้า1ปีเต็มนะครับรับประกันคุณภาพ1ปีเต็มนะครับแตกหักไม่มีแต่ว่าสีสันก็นะมือสอง นะครับ แต่ถ้าใครที่มองหานะเครื่องตัดหญ้าที่แบบว่าเอาไปใช้นานๆนะ ใช้นานๆคุ้มค่าคุ้มราคานะ ผมแนะนำตัวนี้เลยนะครับชอบใส่ราคานะครับ คำว่านานๆคุ้มค่าคุ้มราคาคือมันทนจริงๆพี่มันทนจริงๆนะครับนี่ซื้อไปเนี่ยโอ้โห กว่าเราจะคุยกันเรื่องซ่อมนะหลายปีนะครับ อะไรมีไหมอย่าเพิ่งถามอะไรมีแน่นอนแต่อย่าเพิ่งถามตอนนี้มันไม่ได้พัง2 เดือน3 เดือน5 เดือนปี2 ปีไม่มีแน่นอนนะครับ ผมจึงกล้าประกันมันปีหนึ่งนะครับเป็นมือสองญี่ปุ่นนะที่เรากล้ารับประกัน1 ปียี่ห้อนี้นะครับเอาไปเลยใช้ยาวๆนะครับ ใครที่ชื่นชอบตัวเล็กๆนะครับ ผู้หญิงตัดได้ผู้สูงวัยตัดดีนะฮะลานก็ไม่หนักนะไม่หนัก ดึงสตาร์ทง่ายด้วยนะครับไม่จุกจิกเป็นเครื่องตัดหญ้าที่ไม่จุกจิกเลยใช้เสร็จเทน้ำมันออกแล้วก็สตาร์ทเครื่องจนดับนะครับ เราจะใช้อีก วันหน้าฟ้าใหม่ก็เติมน้ำมันก็สตาร์ทไม่เกิน3 ทีประมาณนั้นนะครับ วันนี้ผมทำคลิปวันที่เท่าไหร่เนี่ยวันนี้เจมวันนี้เท่าไหร่
25
25นะ วันนี้วันจันทร์ที่25นะครับ เราจะปิดประมูลเช่นเคยนะครับเป็นวันอังคารที่26 3 ทุ่มตรงนะครับ ปิดวันอังคาร ที่26 มกราคม 64เนี่ย3 ทุ่มตรงนะครับ3 ทุ่มตรงจบเท่าไหร่ครับเท่านั้น ไม่มี ค่าจัดส่ง เว้นเสียแต่ที่จะขอเก็บปลายทางบวก200พื้นที่ห่างไกลเพิ่ม100แค่นั้นเองนะครับมีใบมีดมีสายสะพายให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เราจะดูแลให้ตลอดอายุการใช้งานรับประกันคุณภาพ1 ปีเต็ม นะฮะใครที่ชื่นชอบเครื่องตัดหญ้าที่ใช้งานง่ายเสียงไพเราะใสๆแรงนะครับแรงๆนะครับแรงตัดหญ้าในสวนตัดหญ้ารอบบ้านตัดคันนาตัดร่องน้ำตัด ได้หมดเลยตัวนี้ทานากะ CB 21 HT นะครับเดี๋ยวไปชมภาพนิ่งกันนะครับสวัสดีครับ